ตอนนี้อยู่ฝั่งโขง ใกล้ๆเทศบาลตำบลเขมราฐ เป็นท่าด่านฝั่งโขงเขมราฐ สองฝั่งไทยลาว เออพ่อค้าแม่ขายข้ามไปข้ามมา เบิ่งมาเบิ่งฝั่งโขงพี่น้อง มาดูฝั่งโขงมีอะไรบ้าง มื้อนี้คนบ่มีคนข้ามไปข้ามมาหลายปานใดบ่มีครับ มีแต่เรือ รอลูกค้า ล่ามเรือไว้นั่งรอลูกค้าพี่น้อง สองฝั่งไทยลาว นะครับ
อะไร
คือหอมแท้หัวหน้า หอมอิหยัง
อืม หอมอีหยัง
ป๊าดน้ำหอมคือหอมแต่อาบเบิดตัวบ่รึใดนอนลงอมโลดรึนอนลง ลงอาบเลยบ่
ออกไป
อันนี้เป็น ภปรครับ
เตอร์จีเตอร์ได้ขายอยู่บ่นี่
บ่ บ่ได้ขาย นั่งหลับสองตื่นสามตื่น
มีดดี มีดดีงวดนี้มีดมีดแบบมีดมีด
ขี้ร้ายเนาะ
มีดคักมีดแน่
อืม
มีดจนแบบ
เบิดบ่น้อยเนาะ
โพดโพด มีดแห้ง
ย้านอยู่งวดนี้ย้านเหลือเป็นรางวัลใหญ่ให้ข้อยเองอยู่
โอ้ยให้มันได้ให้มันได้
<laughs> ได้เองแค่นี้เว้ย
มันได้มันหวานให้มันได้มันหวานนะ
<laughs> ใส่บ่มีคนเลยเนี่ยแปลนจ่างป่างเลย มีคนข้ามมาเลยบ่ ไม่มีคนข้ามไปข้ามมาเลยเหรอ โอ้เสียงเรือมันต่ำบ่เนี่ย
อ่ะ
เรือต่ำกันบ่น่ะ เสียงเรือมันต่ำกันบ่
อืม
นึกว่าแต่หยังอิหยัง เสียงเรือต่ำกันไม่ได้เป็นอันเหล็กบ่น่ะเฮีย คือหัวหน้า
เล็ก
เหล็กบ่น่ะ อ๋อบ่ได้อะเรือเหล็ก
นั่นเล็กลมลมก็จมแล้วแหละ
อุ๊ย <laughs> เป็นเรือเหล็กพี่น้องนึกว่าแต่เรือไม้โอ้ยบ่ได้อะเห็นมันต่ำกันปุ๊กปิ๊กอยู่ เอาคือมีแต่ป้ายลาวแท้ คือหัวหน้าคือมีแต่ป้ายฝั่งลาวแท้
ยังก็
มีแต่ป้ายฝั่งลาวแท้เนาะ ฮะ เคนธงธงฝั่งลาวสองธงพุ่นน่ะ เฮียลาวบ่เฮียไทย
มีงานเอาคันหนึ่งมาจอด
บ่นั่นเด้สองคันนั่น สอง
เขามาหาเป็นหน่อยเนี่ย
ฮะ
เขามาหาตรงเรียนเรียนเรียน
อ๋อ นี่จอดอยู่อันอยู่น่ะติดน่ะมีแต่เฮียฝั่งลาวสองเล่ม สองลำ เขาเอิ้นลำเนาะบ่เล่มเนาะ มื้อนี้ละคนบ่หลายพี่น้องคนข้ามบ่หลาย เงียบๆซุมื้อช่วงเช้าน่ะข้ามไปข้ามมาพ่อค้าแม่ขาย ข้ามมาขายของ ลูกค้าก็บ่หลาย ซุมื้อนั้นว้ายทางขึ้นทางลงพี่น้อง ทางขึ้นทางลง เอาขอบคุณเพื่อนๆเด้อเข้ามาชมเข้ามาติดตามพี่น้องฝากเนื้อฝากตัวแหน่ภูดิศพาเลาะครับผมสวัสดีครับ